มันไม่มีต้มแบบบ้านเรา
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนนี้หลังจากกลับจากการทำงานแล้วก็เราก็มานั่งกินข้าวที่โรงครัวนะฮะ อันนี้เป็นรูปเป็นรูปเพื่อนๆเราที่มานั่งกินข้าวกัน
ต้มข่าต้มข่า อีกา
มันจะทานกินอีก
เนี่ยต้มบ้านเราอ่ะแพงไหมเนี้ย แพงไหม มันมีอะไรอร่อยด้วย บ้านเรา
มาจากไหนนะ สุดไม่สด แล้วแบบทอดไหม ทอดมาทุ่ม ไปทำข่าว
มีเนี่ย
ไม่ได้
ทำไงแบงค์ อะไรเหรอ กินไม่อร่อยแล้วกับข้าวอ่ะ
แต่ถ้าเลือกกินจะไม่กินข้าวหลามกับไอ้นี่ไงไส้กรอกอีสาน
วันนี้มีกับข้าวมีวุ้นเส้นแล้วก็มีแกงขาไก่นะครับเนี่ย
ไอ้ไส้กรอกอีสาน
ไปเจอขาแมงสาบ
เป็นพริกหรือเปล่าไม่รู้ผิด
ส่วนข้าวหลามข้าวหลามก็มีคางคกอะไรนะ
อร่อยพี่ข้าวอร่อยมาก
กินเกลือว่า
เช็คเช็ค condition หน่อยนะ
เริ่มต้มข้าวกับใจอ่ะ
แต่ แต่ได้ ได้ ลามือไปที่พูดอะไรแล้วส่วนใหญ่มันจะเข้าเหมือนกันนะเนี่ย
หยอดกันลงไปเลย
คนสะอาด
สุดที่สุด
คนบริสุทธิ์นะ
อัดวิดีโอด้วยเหรอ
โอ้
โหแน่นอน
ก็เป็นหมอดู
ช่วงนี้หันไปเล่นวิดีโอแล้วพี่
พอเลี้ยวลงคลองก็เล่นโดน
เล่นปั๊บ
ตอนมานี่ไง
ไปปอกไม่ถึงเนี่ย
ตอนมาคือไม่ได้เสียหรือว่า ได้ชัวร์ได้ชัวร์
ถ้าบอลมันยิงไปแล้วไม่เหลือไม่ยิงหรอ
อืม
อะไร
แล้ว
ทีไม่ติดต่อไม่ติดถ้าคนก็จะเล่นนี่หาได้ ไทยแลนด์ลีกนี่ยังเล่นเลย
เออเปิดมันหนาดิ ไม่ไม่เหมือนกับบ้านเรา
ที่มาเล่นบอลกัน
ส่วนประกอบการลูก
อะไรเนี่ยแหละ ประกอบการมีด้วยเข้ามา
อาอยู่แถวบ้านผมเนี่ยเป็นแชมป์ให้เป็น
จะหมดแล้ว
ให้เป็น สอง
ด่าไม่เกรงใจคนกลัวเลย
ไม่มีเลยมีเมียแล้ว
ไม่ ปีนี้ออสเตรเลียแล้ว
โอเค
ปีนี้แพ้
เล่นกับงานแบบว่า
ปีนี้แพ้บางกอกยูไนเต็ด
โชว์จิ๋วโชว์จิ๋วเลย
นครปฐมชนะตัวไป
ชื่อมันดูเหมือนไม่น่าเก่งนะ
นครปฐมหาหาตัวไง หาตัวเล่นเล่นทีมชาติ
เมื่อวานเมืองทองยูไนเต็ด
มีเมืองทองด้วยเหรออะไรเนี่ย
เมืองทองสัญลักษณ์เดียวกับแมนยูเลยอ่ะ ใช้
บางกอกกลาสนี่ ตัวจริงเลยนะ
เขาซ้อมมากองไม่มีนะ
ผมว่ามีนะแต่มันอาจจะอยู่บอลถ้วยอยู่ไงพี่
มีท่าแรก
นะ ท่าแรก
ท่าแรกอยู่ในเจ็ดผมเป็นคนโชคดีอย่าง
จากสกลนครเหรอ
ไม่ เป็นคนชอบเล่น
เมืองทองต้องเป็น
ถ้าผมมันต้องมีอะไร ก็กินอย่างเดียว
พอกินอย่างเดียว
นี่ลอนดี้
เมียผมก็มี
เครื่องสไลด์
อืม เราจะเปลี่ยนเป็นแค่นอนนั่นเอง
ผมไม่เล่นอย่างเดียว
ผมไม่ไม่เล่นกล้องเลยผมจะไปเล่นวิดีโอแล้ว
พี่น้องผมเล่นทุกวันนี้เล่น
อะไรเหรอ
ผู้หญิงเขาก็มีไว้ให้นะเสือกมาเล่นก็
ไป
ลูกนอน
ห้างไม่ได้